เอารถคันใหญ่มามันจังใส่รถมาได้คันเอารถเก๋งใส่รถคันนี้มาบ่ได้พ่อแม่ก็ฮอดกรุงเทพแล้วอยู่น้ำกันแล้ว
โอ้ยไม่หนังอย่างงาน
อันมุข่อยกินข้าวนี่เด้อบ่กินน้ำบ่
เอาแล้วกินไก่กับไปกินแกงเนี่ย
แม่นกินไก่กับเป็น
เดี๋ยวจังไหนมา
กินแล้วก็จังเซ็ตมื้อ
คิดว่ากันมันเป็นอย่างมันขึ้นใส่ไว้ น้ำ
สวัสดีค่ะ
กินน้ำหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังกระดูกว่าย้ายยำกระดูกว่านั่น
เขาลง
เจ้าเบิ้งพร้อมเด้อเวลาเขากินมันสิมีกระดูกกับเนี่ยเออกับบ่แม่นดอกค่ะ
มันเห็นคนอ่อนแล้วนะ
เอานี่แกบอง
โอ้ย
เอาย้ายอัน เป็นแก้วบองแก้หยังข่อยคือเอาใส่ถุงไม้ย้นไปใส่เอาลงรถหมดบ่นี่ ของอะไร เด้
เจ้าใส่ถุงดำ
เอาไปทำงานเตะ ไป เออ
ผู้ใจมา
จ้าเพื่อนได้เห็นเขาจ้าวะ บัวน้อยจ้าแล้วบายบายพ่อ จ้ากับจ้าใหม่จ้าใหม่จ้าใหม่จ้าสวยยายจ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยายหอมแน่ ยายหอมแน่
โอ้ยหอมแน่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 โอ้ยหอมแน่โอ้ทาโอ้บังทาดูบังทาโอ้บังทา
ยายเร็ว
ระวังระวัง
อย่าความคนขาวให้
ตกพัง
อาเจิญ
เอื้อนไหนหอมเหรอ